หมดเวลาฮันนีมูน อะไรกันเนี่ยยังไม่ถึง 2 เดือนดีเลยทิ้งบิทคอยน์ระเนระนาดจนกระทั่งเช้าวันนี้ จบสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจสายบิทคอยน์แทบจะเหงื่อปาดหายไปตั้ง 25% หายไปตั้งล้านกว่าบาทภายในประมาณเพียงแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับใครเล่นบิทคอยน์อยู่ฮะ เล่นนี่หมายถึงว่าถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับแล้วก็เล่นแบบจริงๆจังๆกับเงินคริปโตเคอเรนซีกันเลยนะครับปรากฏว่าวันนี้ครับ 28 กุมภาพันธ์ในวันสิ้นเดือนในแถบเอเชียคนที่ลงทุนในเงินบิทคอยน์โดยเฉพาะยิ่งสกุลบิทคอยน์นี่นะครับก็นึกไม่ถึงเลยครับว่าอะไรเปิดตลาดคุณจะทิ้งกันขนาดนี้ขนาดทิ้งกันเมื่อคืนแล้วไม่พอยังมาทิ้งต่อในเช้าวันนี้ที่ฝั่งของเอเชียด้วยนะครับถอยกลับไปตอน 10:45 น.ตามเวลาสิงคโปร์นะฮะตอนนั้นก็จะประมาณตอน 9:45 น.เวลาประเทศไทย บิทคอยน์เทียบดอลลาร์สหรัฐในสิงคโปร์เอเชียปรากฏว่าลงมาอยู่ตรงไหนรู้ไหม 80,340 ดอลลาร์สหรัฐต่อบิทคอยน์เท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 2.7 ล้านจากก่อนหน้านี้เคยแลกได้เท่าไหร่ peak ๆเลยนะเมื่อ 20 มกราคมเคยแลกได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 3.5 ล้านตอนนี้เหลือ 2.7 ล้านต่อ1 coin นะครับเท่ากับราคาเมื่อเช้าเนี่ยตกไป 3,440 ดอลลาร์สหรัฐหายไป 116,960 บาทต่อบิทคอยน์ลดลงไปถึง 4% และนั่นหมายความว่าค่าเงินบิทคอยน์ 80,340 ดอลลาร์สหรัฐในเช้าวันนี้ของเอเชียในวันสิ้นเดือนเนี่ยเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในรอบ 3 เดือนครึ่งหรือตั้งแต่ 11 พฤศจิกายน 2024 เป็นต้นมานะครับถามว่าทำไมเช้านี้เกิดอะไรกันขึ้นนะตกอกตกใจกันอีกแล้วเหรอครับนะฮะจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าถอยกลับไปเนี่ยนะครับ 26 กุมภาพันธ์บิทคอยน์ก็หลุด 90,000 แถมหลุด 89,000 เสร็จแล้วจะมาถึงสิ้นเดือนเนี่ยตอนนี้ลุ้นว่าจะหลุด 80,000 ซะด้วยซ้ำก็เพราะอะไรครับลุงทรัมป์ ก็เพราะเมื่อคืนโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศไงฮะว่าสงครามภาษีไม่มีการต่อเวลายืดเยื้อให้กับเม็กซิโกกับแคนาดา สงครามภาษีกับจีนนอกจากจะไม่ต่อเวลาแล้วปรากฏว่าขึ้นอีกต่างหาก จากเดิม 4 กุมภาพันธ์จะเก็บจีน 10% ปรากฏว่าคืนเก็บอีก 10 on top เป็น 20% แล้วก็ไม่ต้องซื้อเวลากันด้วยมีผล 4 มีนาคมใช่ไหมฮะทีนี้ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยใครที่ลงทุนตลาดบิทคอยน์เนี่ยจะจับความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นอเมริกากับเงินบิทคอยน์ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางคู่กันหรือบวกกันส่งเสริมกัน ถ้าหุ้นอเมริกาขึ้นบิทคอยน์ก็สวย ถ้าหุ้นอเมริกาตกบิทคอยน์ก็ดิ่งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เป็นความสัมพันธ์ขั้นพื้นฐานนะฮะและในเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณดูสิครับว่าตลาดหุ้นของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 เลือดสาดพอๆกับตลาดหุ้นไทยในขณะนี้ที่เรากำลังรายงานกันอยู่เนี่ยนะครับทีนี้พอตลาดหุ้นเมื่อคืนของอเมริกาถูกทิ้งกันระเนระนาดหมดเลยนะครับก็เพราะว่าโอ้โหทรัมป์มาแรงเล่นเขย่าแบบนี้สิ่งที่เขามองต่อไปคืออะไรครับ 1. การขึ้นภาษีที่สูงขนาดนี้โดยเฉพาะ 20% กับจีนเนี่ยนะครับจริงๆในยุควาระที่ 1 ของโดนัลด์ ทรัมป์เคยขึ้นมาแล้ว 25% กับจีนและตอนนั้นเป็นไงฮะ4 ปีของยุคทรัมป์ก่อนจะถึงยุคไบเดนเป็นไงฮะโอ้โหเศรษฐกิจถอยลงมาเรื่อยๆไม่มีคำว่า 8 ตัวเลขมงคลของจีนอีกต่อไปนะครับทีนี้พอขึ้นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนักลงทุนในตลาดหุ้นเขาจะมองทันทีครับว่าสิ่งที่ควรเข้าขณะนี้สินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหนีไม่พ้นดอลลาร์กับทองคำจะต้องทิ้งสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากที่สุดออกไปก่อนเพราะไม่รู้ว่าหนึ่งตกลงแล้วเศรษฐกิจอเมริกา พอเจอการขึ้นภาษีหนักๆอย่างนี้เนี่ยจะมีทั้งหนึ่งเศรษฐกิจชะลอตัวเนื่องจากการค้าที่ชะลอตัวหรือไม่ 2จะเกิดขึ้นจากการที่ข้าวของภาวะข้าวยากหมากแพงในอเมริกาจะสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรฮะสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเจอกำแพงภาษีขึ้นตั้งแต่เท่าไหร่ฮะ 10-25% และโดยเฉพาะกำแพงภาษีที่มาจากจีนยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นฐานโรงงานของโลกด้วยแล้วก็ผลิตสินค้าที่กลับเข้ามาขายในอเมริกาเจอ 20% ยิ่งจะทำให้ไงฮะ ไปตอกขุดเงินเฟ้อขึ้นมาหลอนอีกรอบหนึ่ง แล้วเมื่อเงินเฟ้อขึ้นมาอีกซึ่งตอนนี้คนอเมริกันมองแล้วนะครับเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็น1ปี3ปี5ปีตอนนี้นะฮะ ขึ้นเป็นมุมมองเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ30ปี เพราะเขาเชื่อว่างานนี้ภาษีทำให้เขาต้องจ่ายแพงนะครับทีนี้พอมันเงินเฟ้อขึ้นทำไงฮะไอ้ที่คิดว่าจะตรึงกันลงดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองละอยู่ดีๆดีไม่ดีอาจจะหักปากกาเซียนขึ้นดอกเบี้ยเอาซะดื้อๆก็จะกลายเป็นปัญหาปวดหัวของคนอเมริกันอีกนะครับและเมื่อขึ้นอย่างนั้นหมายความว่าไงฮะมันก็จะไปกระทบอะไรฮะผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาซึ่งกำลังฟื้นได้สวยเลยในช่วงของดอกเบี้ยขาลง แล้วพอเจออย่างนี้เป็นไงนั่นก็คือทำไมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของอเมริกาถึงมีปัญหาในช่วงทั้งสัปดาห์นี้ ถูกขายกันหมดระเนระนาดดัชนี NASDAQ ตกกัน4วันติดไม่ต่ำกว่า 1,000 จุด เมื่อคืนนี้ก็หายไปอีกสัก500กว่าจุดนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับ ในแง่ของ Bitcoin ซึ่งล้อไปกับดัชนีหุ้นของอเมริกา ถ้าตลาดหุ้นอเมริกาสวย Bitcoin ก็สวยถ้าตลาดหุ้นอเมริกาต่ำ Bitcoin ก็แย่ ออกมาเลยเป็นอย่างนี้ครับดังนั้นลุ้นได้อย่างเดียวนะครับว่าเงิน Bitcoin ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวดูคืนนี้ซึ่งจะเป็นการซื้อขายคืนสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ของนิวยอร์กอเมริกาเนี่ย จะสามารถต้าน 80,000 ต่อ 80,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่ ถ้าต้านไม่อยู่ที่นี้หลุด 80,000 แล้วครับท่านผู้ชมครับเสียศูนย์แน่ๆเลยเพราะว่าณนาทีนี้ถ้าเอาตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ยเท่ากับว่าเงินบิทคอยน์หายไปแล้ว 25% เมื่อเทียบกับเงินบิทคอยน์ที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในวันสาบานตนของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ 20 มกราคม ซึ่งตอนนั้นเงินบิทคอยน์ขึ้นสูงสุดนี่นะครับอยู่แตะที่ระดับกว่า 110,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเนี่ย เท่ากับว่าหายไปร่วมๆเกือบล้านกว่าบาท จากวันที่ 20 มกราคมจนถึงคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าน่ากังวลทีเดียวสำหรับใครที่เล่นบิทคอยน์ไว้แล้วก็อาจจะติดดอยกันอยู่แต่ถ้าใครที่เลือกสลับนะครับใช้กลยุทธ์ดีๆก็อาจจะหากำไรในช่วงแคบๆเกิดขึ้นนั้นก็เป็นไปได้นะครับนี่แหละครับคือภาวะการลงทุนที่ตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะครับ